จะได้รู้ฮะ
อยากฟังแค่ว่าเธอ
จริงนะฮะเพราะมากเลย
เดี๋ยวผมได้ร้อง
ยังยังยังครับยังครับอยากจะไม่แพ้กันอยากฟังแค่ว่าเธอ อยากจะไม่แพ้ฉัน คำว่าเหงาของเรามันเท่ากันไหม แค่ฉันไม่มีเธอเมื่อวานก็นานไปเมื่อวานก็นานเกินไป
นี
ครับผม
ตบมือไม่ได้ตบมือไม่ได้แม่ชีได้ฟังพระอาจารย์ตอนนั้นรู้สึกไงลูกพ่อเปิดให้ฟังทำไมอะไรยังไง
่ รู้สึกรำคาญไหมฮะตอนนั้น
คือตอนตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่ารู้สึกว่าพระอาจารย์ตลกเดียวครับ
อ่า
อ่า
แล้วตอนนี้ยังตลกไหมฮะตอนนี้รู้สึกยังตลกไหม
ครับผม ตอนนี้ก็ ใช้ได้ครับครับผม
นี่
โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้เท่ากับใช้ได้เท่ากับหมดยุคไปแล้ว
แต่ได้เท่ากับมุกไม่อัปเดตแล้ว
เอาให้ยังไม่ได้
เจยิ้มแบบ
ไม่มีไม่มีอะไรแล้วครับผม
เจ
ครับ
ยิ้มแบบอารมณ์จ้อให้ดูหน่อยได้ไหม แคปแคปเดี๋ยวก่อนค้างก่อนค้างก่อนพระอาจารย์ยิ้มด้วย
ค้างก่อนค้างก่อน
ค้าง